เกิดสวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็พาทุกคนมายกไส้กันละจมไปสามสิบหน่วย ตอนนี้ก็ยกมาแล้วครับประมาณหกเจ็ดหน่วยได้มาตัวนึง ไปเล่นต่อครับว่าจะได้หรือไม่ ลิงยกมาเลยครับ เออ อ่าได้มาตัวนึง ตัวแล้วครับปูนุ้ย อร่อยลิงกินได้ครับปูขี้ไก่ เอ้ย นี่ลิงยกขึ้นมาตั้งบนนี้ได้แล้วครับ อืม แต่ยังปูตัวไหม ต้องแล้วครับผมเนี่ย ได้มาอีกหนึ่งตัวครับ ผมลงไปยก ไม่ได้ปากลองมา เดี๋ยวไปเรียกกันต่อครับมันจะได้เลยไหม ได้มาอีกสองตัวครับ ปูรวม ใส่สวย เนี่ยท้องแล้วครับปูหนุ่ยตัวหนึ่งกัน ในในนี้นะมาครับ มามาครับได้ตัวนี้มาตัวนึงครับ อืมสองตัวครับ ปูเมียตัวหนึ่งแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ยกมาเลื่อนว่าทุกท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวอยู่ข้างหน้านู้น เดี๋ยวไปแล่ไปแล่นะครับเราว่าจะได้ไหม โอเคครับหน้าสุดท้าย มาดูกันว่าได้ไหม หน้าสุดท้ายไม่ได้นะครับ โอเค หน้าสุดท้ายไม่ได้นะครับ ปูได้มาทั้งหมดครับประมาณสิบสอง สิบสามตัว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ